เจมีไนน์ นรวิชญ์โพสต์ขอโทษลงคลิปติดตลกขณะเกิดแผ่นดินไหวยอมรับคิดน้อยไป จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศเมียนมาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ 28 มีนาคม 2568 แรงสั่นสะเทือนได้ส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทย ทำให้ประชาชนในพื้นที่ที่เกิดเหตุถึงกับอกสั่นขวัญแขวนกันไม่น้อย ทางด้านนักแสดงหนุ่มเจมีไนน์ นรวิชญ์ได้โพสต์คลิปขณะที่ตัวเองอยู่สนามบินและพูดถึงเรื่องแผ่นดินไหว ในเชิงตลกพร้อมกับโพสต์ลง IG Story ภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปไม่นานทำเอาหลายคน ที่ได้เห็นคลิปต่างรู้สึก ไม่ตลกด้วยกับการทำแบบนี้ และเข้ามาคอมเมนต์ติถึงการกระทำของเจมีไนน์เพราะเหตุการณ์แผ่นดินไหว ไม่ใช่เรื่องตลกมีความสูญเสียเกิดขึ้นอย่างมาก ล่าสุดเจมีไนน์ได้โพสต์ข้อความขอโทษผ่านทาง XGEMINITI ระบุว่า ผมขอโทษกับคลิปที่โพสต์ลงไปครับ ผมอยู่ที่สนามบินกำลังจะเดินทางไปงานที่ต่างประเทศ ตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้รับรู้ถึงความรุนแรง เพราะผมอยู่ชั้นล่างที่มีการสั่นไหวไม่มาก แต่ทันทีที่โทรคุยกับคุณแม่และดูข่าว ในโซเชียลว่าแผ่นดินไหว มีความรุนแรง และได้รับผลกระทบเยอะก็ตกใจและรู้สึกผิดมาก จึงได้ลบโพสต์ออกทันทีและลงแจ้งเตือนให้ทุกคนระวังตัว เพราะผมเองก็อยากเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยทำให้ทุกคนปลอดภัยได้จริงๆครับ ตอนนี้ผมเพิ่งลงเครื่องได้มีการติดต่อกับแม่จะส่งของบริจาคไปให้โรงพยาบาลต่างๆก่อนเป็นอย่างแรก เลยเป็นห่วงทุกคนมากๆครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยนะครับ ผมยอมรับว่าผมคิดน้อยไปตอนที่ลงโพสต์ เพราะไม่รู้ถึงความรุนแรงของสถานการณ์ภายนอกขอโทษจากใจอีกครั้งครับ และขอขอบคุณสำหรับการตักเตือนเป็นบทเรียนให้ผมได้เรียนรู้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ เจมีไนน์โพสต์ขอโทษปมดราม่าลงคลิปเหตุเจอแผ่นดินไหวรับคิดน้อยไป จากกรณีดราม่าของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์ นรวิชญ์ ฐิติเจริญรักษ์สืบเนื่องจากการที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิป ในเชิงติดตลกระหว่างเกิดเหตุแผ่นดินไหว ในประเทศไทย เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน และทำให้มีผู้เสียชีวิตส่งผลให้เจมีไนน์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก่อนที่นักแสดงหนุ่มจะลบคลิปดังกล่าวออกทันที ล่าสุดเจมีไนน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่านทางทวิตเตอร์ X พร้อมชี้แจงถึงดราม่าดังกล่าวว่า ผมขอโทษกับคลิปที่โพสต์ลงไปครับ ผมอยู่ที่สนามบินกำลังจะเดินทางไปงานที่ต่างประเทศ ตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้รับรู้ถึงความรุนแรง เพราะผมอยู่ชั้นล่างที่มีการสั่นไหวไม่มาก แต่ทันทีที่โทรคุยกับคุณแม่และดูข่าว ในโซเชียลว่าแผ่นดินไหวมีความรุนแรง และได้รับผลกระทบเยอะก็ตกใจ และรู้สึกผิดมาก จึงได้ลบโพสต์ออกทันทีและลงแจ้งเตือนให้ทุกคนระวังตัวเพราะผมเองก็อยากเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยทำให้ทุกคนปลอดภัยได้จริงๆ ครับ ตอนนี้ผมเพิ่งลงเครื่องได้มีการติดต่อกับแม่จะส่งของบริจาคไปให้โรงพยาบาลต่างๆก่อนเป็นอย่างแรก เลยเป็นห่วงทุกคนมากๆครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยนะครับ ผมยอมรับว่าผมคิดน้อยไปตอนที่ลงโพสต์ เพราะไม่รู้ถึงความรุนแรงของสถานการณ์ภายนอกขอโทษจากใจอีกครั้งครับ และขอขอบคุณสำหรับการตักเตือนเป็นบทเรียนให้ผมได้เรียนรู้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ